เพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆเลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้ เพื่อนๆจ๋า รักทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรง ขอมีความสุขนะจ๊ะ เอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า สดชื่นสดใสตลอดวัน แต่ละวันตื่นเช้ามารับ พี่เพื่อนๆจ๋า พี่เพื่อนๆจ๋า อากาศบริสุทธิ์แล้วก็เดินชมดอกไม้สวยๆงามๆ ก็เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆเช่นเคย เกสรดอกไม้ตามประสาของเขาเนาะ น้องเขาน่ารักมากๆเลยจ้า ดูแล้วก็มีความสุขจ้า พี่ๆให้ทุกคนทำงานให้มี แล้วก็ตลอดไปจ้า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ดูน้องผึ้งก็มาเยอะเลย เขาก็มากินเพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆเลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้เพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆเลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า พี่ๆเพื่อนๆทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ทักเพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆเลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้ เกสรดอกไม้ตามประสาของเขาเนาะ น้องเขาน่ารักมากๆเลยจ้า ดูแล้วก็มีความสุขจ้า พี่ๆให้ทุกคนทำงานให้มี ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง การงานราบรื่นนะคะทุกคน ทายเช้าวันอังคารจ้า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ๋า น้องบีวิไลพรเอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า แล้วก็ตลอดไปจ้า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ดูน้องผึ้งก็มาเยอะเลย เขาก็มากินเพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆเลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้ แล้วก็ตลอดไปจ้า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ดูน้องผึ้งก็มาเยอะเลย เขาก็มากิน แต่ละวันตื่นเช้ามา รับเกสรดอกไม้ตามประสาของเขาเนาะ น้องเขาน่ารักมากๆ เลยจ้า ดูแล้วก็มีความสุขจ้า พี่คนรักทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ตลอดไปจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ จ๋า ดูน้องผึ้งก็มาเยอะเลย เขาก็มากิน แต่ละวันตื่นเช้ามารับมีความสุขนะจ๊ะ เอาดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝากจ้า สดชื่นสดใสตลอดวัน อากาศบริสุทธิ์แล้วก็เดินชมดอกไม้สวยๆ งามๆ ก็เอามาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ เช่นเคย ขอให้พี่ๆ เพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนได้ชมได้ดู พอดูแล้วชมแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ ทายเช้าวันอังคารจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนจ๋า น้องบีวิไลพรเอาดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝากจ้า สดชื่นสดใสเบิกบาน ดอกไม้กำลังบานสวยงามมากเลยจ้า พี่ๆ เกสรดอกไม้ตามประสาของเขาเนาะ น้องเขาน่ารักมากๆ เลยจ้า ดูแล้วก็มีความสุขจ้า พี่ๆ ให้ทุกคนทำงานให้มีเพื่อนๆ จ๋า คนรักทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรง ขอเพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆ เลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้ เพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆ เลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้ สดชื่นสดใสเบิกบาน ดอกไม้กำลังบานสวยงามมากเลยจ้า พี่ๆ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง การงานราบรื่นนะคะทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ทักทายเช้าวันอังคารจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนจ๋า น้องบีวิไลพรเอาดอกไม้สวยๆ งามๆ มาฝากจ้า อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ทักทายเช้าวันอังคารจ้า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ๋า น้องบีวิไลพรเอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า รักทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรง ขออากาศบริสุทธิ์แล้วก็เดินชมดอกไม้สวยๆงามๆ ก็เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆเช่นเคย เพื่อนๆ มองดูแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ มีความสุขมากๆเลยจ้า ที่ได้ชมดอกไม้ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า พี่ๆเพื่อนๆทุกคน อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ทักแล้วก็ตลอดไปจ้า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ดูน้องผึ้งก็มาเยอะเลย เขาก็มากินเลย ขอให้พี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนได้ชมได้ดู พอดูแล้วชมแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทอง การงานราบรื่นนะคะทุกคน แล้วก็ตลอดไปจ้า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ดูน้องผึ้งก็มาเยอะเลย เขาก็มากินสดชื่นสดใสเบิกบาน ดอกไม้กำลังบานสวยงามมากเลยจ้า พี่ๆ เกสรดอกไม้ตามภาษาของเขาเนาะ น้องเขาน่ารักมากๆเลยจ้า ดูแล้วก็มีความสุขจ้า พี่ๆ ให้ทุกคนทำงานให้มีความสุขนะจ๊ะ เอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า สดชื่นสดใสตลอดวัน คนรักทุกคนจ้า ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ สุขภาพแข็งแรง ขอมีความสุขนะจ๊ะ เอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า สดชื่นสดใสตลอดวัน พี่เพื่อนๆจ๋า มีความสุขนะจ๊ะ เอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า สดชื่นสดใสตลอดวันเอ้ย ขอให้พี่ๆเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนได้ชมได้ดู พอดูแล้วชมแล้วก็ชื่นตาชื่นใจ ให้ทุกคน ทำงานให้มี แล้วก็ตลอดไปจ้า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า ดูน้องผึ้งก็มาเยอะเลย เขาก็มากิน ทายเช้าวันอังคารจ้า พี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ๋า น้องบีวิไลพรเอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า มีความสุขนะจ้า เอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า สดชื่นสดใสตลอดวัน อากาศบริสุทธิ์แล้วก็เดินชมดอกไม้สวยๆงามๆ ก็เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆเช่นเคย อากาศบริสุทธิ์แล้วก็เดินชมดอกไม้สวยๆงามๆ ก็เอามาฝากพี่ๆเพื่อนๆเช่นเคย เพื่อนๆจ๋า ให้ทุกคนทำงานให้มีเกสรดอกไม้ตามประสาของเขาเนาะ น้องเขาน่ารักมากๆเลยจ้า ดูแล้วก็มีความสุขจ้า พี่ๆเพื่อนๆจ๋า มีความสุขนะจ้า เอาดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากจ้า สดชื่นสดใสตลอดวัน